เหล้าหมดนะครับตอนนี้เหล้าหมดสำนักแล้วเจอกุมารก็แดกเหล้าไอ้เหี้ยยักษ์เด็กยังแดกเหล้ายักษ์แก่แม่งก็แดกเหล้า
แกเลย
อันนี้เด็กน้ำแดงรอเลยฮะ เอามา
กินไม่กินนะ ไม่กิน
มานี่เรียกก่อน
อันนี้ก่อนนะ ของปู่นั้น คิดถึงจังเลย
หลับตาหลับตา หลับตานะครูหลับตาหลับตาครูบารายาบารายาลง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 บอกไม่กินน้ำแดง เอาไหมกินกิน
เจริญเจริญพร
เอาเฮ้ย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 ผิดคนไหม
โอ้เจริญเจริญพรนะ
ปูปูปู อ๋อ
โอ้เนื้อแท้ <laughs> ผู้มีบุญมาเกิดแล้วเนี่ย
โอ้ย เอาอย่าเดี๋ยวเขาหมั่นไส้เอาไอ้ฮะแค่นี้เขาก็หมั่นไส้กูตายห่าแล้ว
ทางเขาทางเขาทางเขาท่านทางเขา
มีหมากไหมมีหมากไหมเอาหมากไหม หมากไหมป้อนหมากไปใช้บางต้อย มาบางต้อยนั่งนี่ล่างยังโสดอยู่วันนี้นั่งใกล้ๆเลย มานั่งใกล้ๆล่างยังโสดอยู่ ป้อนหมาก เรื่องหมาก บุหรี่ได้ไหม ไม่เอาแต่หมากเอากินหมาก
ร่างมันไม่กินแล้วเนี่ย
กินไปเถอะนานๆลงที มา เอาป้อนไปนะร่างเขายังโสดอยู่นะ
คำเดียวพอ
คำเดียวพอโอเค
กินให้เกียรติท่านลูก
ได้ เอายาเส้นหน่อยไหม
ไม่เอาลูก
ไม่เอาโอเค
ให้เกียรติท่าน
ได้
ธรรมดาร่างมันไม่กินมันจะบ้นลูก
ไม่เป็นไร มีอะไรต้องแก้ต้องปรับ
เด็กๆไม่ให้มาไม่ให้มาเด็กๆไม่ใช่หน้าที่ของเด็กๆนะลูก อยู่คุ้มครองร่าง
ได้ คุ้มครองร่างอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกเป็นลูกศิษย์สำนักวิมานอสูรไม่คุ้มครองได้อย่างไร
กว่าจะพิจารณามาหาเอาร่างมาห้าท่านนี่มันนานนะลูก ตั้งแต่วัดเจระดับนะ
แล้วเจดับก็ไม่ได้เจอกันใช่ไหม
ไม่เจออธิษฐาน ให้ลูกขับรถพามา ลูกเต้าก็มากำเนิดที่นี้
กระปุกที่นี่ไงก็แดกเหล้าหมดที่นี่ <laughs> อยู่ที่นี่พาเสียคนทุกคนกินเหล้าหมด
ไม่เชื่อหรอกใครเขาลูก
ไม่เสียนะ เห็นป่ะกินเหล้าไม่เสียคนนะรู้ป่ะ คิดถึงคิดถึงคิดถึง มีโอกาสก็มาเกิดเป็นคนบ้างรู้เปล่า เกิดไหม ไม่เกิดเป็นไอ้บวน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 
ไม่บ้วนลูกไม่บ้วน
เอ้าโหกลืนเลยเหรอโหแน่นอนจริงเลย
อันนี้โมทนาบุญด้วยนะสร้างกู้นะ เป็นนี้ฟันถุงของล่างมันนะยอดสะสมไว้นะ ขอถวายกับท่านนะทำบุญด้วยกัน
สาธุสาธุนะ สาธุสาธุสาธุนะ
ขอให้บุญ
ขอให้ร่างเจริญเจริญเนอะ
นี้ให้กับท่านด้วยนะร่างสังขารของท่านด้วยนะ
ได้ นะ เดี๋ยวค่อยๆถอนไปนะปู่นะคิวเยอะวันนี้มีโอกาสได้คุยนะหอมบ้าของเขานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่อยๆค่อยๆถอนไปนะค่อยๆถอนไปนะ
ให้ร่างนี้แข็งแรง
ถอนไปถอนไปถอนไปถอยไป แพ้แล้วไปคืนหมากเลย เอาหน้ามาเติมให้
อาจารย์
จ๋า
ให้ มีสุขภาพแข็งแรงนะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะมีเงินทำบุญทุก
จ้า จ้า จ้าอธิษฐานนะจ้าจ้าจ้าปู่
ตลอดไปนะอาจารย์นะ ถ้ามีโอกาสก็ขอมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง
จ้าจ้าจ้าปู่เขาดูแลอยู่นะโอเคนะบอกลูกเปลี่ยนเป็นนับถือศาสนาพุทธนะบอกเขาแล้วนะแล้วจะดีขึ้นรู้ป่ะ ยักษ์มันต้องดูแลพระพุทธศาสนา
เขานับถืออยู่แล้ว
ปกป้อง โอเคนะไป ไปรัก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 เชิญ เดี๋ยวต่อไปไหม กู
ตกลงวัน